อ่ะก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในชั่วโมง การเรียนออนไลน์นะครับใน YouTube นะครับ ในคาบเรียนนี้นะครับ เราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะครับ ในเรื่อง การยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนั่นเองนะครับ ในเรื่องการต่อตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับ คุณครูก็ จะมี กิจกรรมนะครับ ภารกิจท้ายบทให้เด็กๆได้ไปฝึกนะครับ แล้วไปปฏิบัติกันนะครับแล้วส่ง คลิปนะครับลงไลน์นะครับ ให้กับคุณครูนะครับ คุณครูก็จะมีคะแนนนะครับ ให้กับเด็กๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจึงต้องมาทบทวนนะครับ ในเนื้อหาเดิมนะครับ ในเรื่องการยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนั่นเองนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ เด็กๆก็หยิบหนังสือนะครับขึ้นมาครับ หรือดูในหน้าสไลด์ของคุณครูก็ได้นะครับ ในหน้าสไลด์ของคุณครูก็จะมีนะครับเนื้อหานะครับเหมือนในหนังสือนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไป เริ่มเรียนกันเลยนะครับอ่ะในเรื่องจุดประสงค์นะครับเนี่ยในหน้านี้นะครับ เด็กๆก็ได้รู้แล้วนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จุดประสงค์ก็คือในเรื่องของอ่ะอธิบายนะครับ การยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานอ่ะและการต่อตัวนะครับ สองการปฏิบัติการยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานและการต่อตัวนั่นเองครับ อธิบายแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องมา ในเรื่องของปฏิบัติด้วยนะครับสาม มีความมุ่งมั่นนะครับในการปฏิบัติการยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานและการต่อตัวนั่นเอง นี่ก็จะเป็นจุดประสงค์นะครับ ของการเรียนรู้ที่เราเรียนในชั่วโมง นี้นะครับ มาเข้าในเนื้อหานะครับ ในหัวข้อที่สองนะครับ ในเรื่องการยืดหยุ่นขั้นพื้นฐาน ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับ ในเรื่องของกิจกรรมทางกายและการเคลื่อนไหวประกอบเพลงนั่นเอง เดี๋ยวเราจะจบจากตรงนี้แล้วต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนไหวประกอบเพลงการแปรขบวน การประกอบเพลงมาร์ชต่างๆนั่นเองนะครับ ตอน อาทิตย์นี้นะครับ เราก็ยังไม่ได้เรียนนะครับ เรามาเรียนในเรื่องนี้กันก่อนด้วยกันนะ มาต่อกันเลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็ เป็นในเรื่อง การต่อตัวนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ ใช้ในกิจกรรมใดได้บ้างนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่อง การยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนะครับนักเรียนก็คงจะนึกถึงในเรื่องของการม้วนตัวใช่ไหมครับม้วนตัวไปข้างหน้าม้วนตัวไปข้างหลังนะครับในเรื่องท่าหกกบ ท่าหกสามเส้านะครับเหล่านี้นะครับก็เป็นการยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนั่นเองนะครับแล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของการนำไปนำไปประยุกต์ครับใน ในกิจกรรมนะครับก็คือในเรื่องของ กีฬายิมนาสติกใช่ไหมครับที่เด็กๆหลายคนเคยเห็น อันนี้นะครับในกีฬายิมนาสติกนะครับก็ แบ่งนะครับแบ่งแยกออกมาจากในเรื่องของการยืดหยุ่นนั่นเองนะครับก็เป็นการนำในเรื่องของการยืดหยุ่นนะครับ มา ใช้ในการแข่งขันกีฬานั่นเองนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของการยืดหยุ่นนะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องอาศัยความแข็งแรง และความอ่อนตัวของร่างกายของเรานั่นเองนะครับในอีกทั้งก็ยังในเรื่องของการตัดสินใจที่รวดเร็วด้วย และการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายที่ ได้อย่างสัมพันธ์กัน ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนะครับที่เราควรฝึกปฏิบัติก่อนเลยนะครับก็คือในเรื่องของ การ การยืนนะครับการยืนการยืนทรงตัว บนหลัง บนหลังบนหลังคนนะครับหรือ บนหลังบนสิ่งของนะครับต่างๆนั่นเองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ การใช้ความแข็งแรงนะครับ ของร่างกายส่วนต่างๆของเราและการอ่อนตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันนะครับ มาที่หน้านี้กันครับก็มาถึง ในเรื่องของการต่อตัวนะ วันนี้ เราก็ยังเรียนอยู่ในเรื่องการต่อตัวนะครับ เดี๋ยวในเรื่องของการม้วนหน้านะครับม้วนหลังท่าหกตกนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะมี ให้เด็กๆนะครับได้ลอง ฝึก แล้วลองทำนะครับคุณครูก็จะมีคลิปนะครับให้เด็กๆได้ดูเหมือนกันนะครับ ก็จะเดี๋ยว จะมีกิจกรรมนะครับ อันแรกนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของ การม้วนหน้าและม้วนหลังนั่นเองนะครับ มาพูดถึงในเรื่องการต่อตัวกันก่อน การต่อตัวนะครับถ้านักเรียนนึกถึงนะครับก็นึกถึงในเรื่องของ นักเรียนเคยดู สิงโตไหมครับสิงโตสิงโตก็จะเป็นในเรื่องการต่อตัวใช่ไหมครับ การต่อตัวนะครับเรานั้นไม่จำเป็นนะครับจะต้องต่อตัวหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนนะครับเราจะต่อตัวสักกี่คนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ ความแข็งแรงนะครับของ คนที่อยู่ข้างล่างนะครับคนที่เป็นฐานนะครับหรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับส่วนต่างๆของเรานั่นเองนะครับ อ่ะมาพูดถึงในเรื่องการต่อตัวแล้วกันนะ อ่ะก็เป็นกิจกรรมนะครับที่ ต้องอาศัยความแข็งแรงและการทรงตัวที่ดีนั่นเอง เฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ยน้ำหนักตัวให้สมดุล จึงจะสามารถต่อตัวได้อย่างมั่นคงนะครับ ในการฝึก การต่อตัวนั้นนะครับก็คือที่สำคัญเลย เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะครับห้ามเหยียบบนกระดูกสันหลังนะครับ เป็นอันขาดนั่นเองเพราะ จะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ อย่างเช่นกระดูกหักกระดูกเคลื่อนนะครับหรือกระดูกกล้ามเนื้อกระดูกนะครับ ฉีกขาดได้นะครับซึ่ง การต่อตัวนะครับเราควรเลือกนะครับเลือกคนนะครับ เลือกฐานเราควรเลือกฐานคนที่มีน้ำหนัก มากกว่าคนที่อยู่ข้างบนใช่ไหมครับถึงจะต่อตัวได้แต่ถ้าเอาคนที่มีน้ำหนักมากนะครับไปต่อตัวคนที่มีน้ำหนักเบานะครับเอาคนที่น้ำหนักเบามาเป็นฐานไหวไหมครับไม่ไหวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราควรเลือกนะครับเลือก เลือกคนที่เป็นฐานที่มีน้ำหนักตัว ที่มากกว่าเรานะครับการต่อตัว ก็จะมีหลายประเภทนะครับเดี๋ยวอย่างเช่นเดี๋ยวเราไปดูกัน ประเภทต่อตัวสองคน เราไปทบทวนกันนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราทบทวนกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง มาดูตัวอย่างนะครับการต่อตัวประเภทสองคนเห็นภาพแล้ว เห็นไหมครับภาพที่หนึ่ง จะมีฐานนะครับภาพที่สองคนที่สองอ่ะคนที่สองคนที่หนึ่งเป็นฐาน คนที่สองนะครับก็จะยืนเป็นยอดนะครับอยู่ข้างบน โดยการยืน ทรงตัวนะครับ คนแรกเลย จะเกี่ยวในเรื่องของ ความแข็งแรง เห็นไหมคนแรก จะมีน้ำหนักตัวที่มากกว่า คนที่อยู่บนยอดเห็นไหมครับ ในภาพคนบนยอดก็จะมีน้ำหนักเบานะครับคนบนยอดก็จะ พูดในถึงในเรื่องการทรงตัว อันนี้นะครับในเรื่องความสมดุล มาดูที่วิธีปฏิบัติในการ ต่อตัวประเภทสองคนนะครับหนึ่งก็เป็นฐานนะครับที่คุณครูได้บอกไว้แล้วนะครับเป็นฐานคุกเข่านะครับวางมือทั้งสองข้างไว้บนพื้นนั่นเอง ให้กว้าง กว่าระยะของหัวไหล่นะครับเด็กน้อย ตามตัวอย่างภาพนะครับ คนที่สองก็ยืนเป็นยอดนะครับขึ้นไปยืนทรงตัว ยืนกางแขนทั้งสองข้างนะครับบนแผ่นหลังของคนที่หนึ่งนะครับ หรือคนที่เป็นฐานนั่นเอง ไปดูหน้าต่อไปนะครับ อ่ะอันนี้เป็นภาพใหญ่ เห็นไหม คนที่หนึ่งเป็นฐาน นั่งเป็นการนั่ง งอเข่านะครับคุกเข่า แล้วเอามือ ทั้งสองข้างนะครับประสานกับพื้น วางไว้ที่พื้นทั้งสองข้างนะให้เป็นฐานคนที่สองนะครับก็ขึ้นไปยืน เป็นยอดยืนยืนทรงตัวนะครับยืนบนแผ่นหลังนะครับ เห็นไหมครับว่าคนที่สองนะครับ การยืนนะครับการยืนเขาไม่ได้ยืนบนสันหลังนะครับเขายืนที่บนแผ่นหลังนะครับแผ่นหลัง แผ่นหลังจะอยู่ตรงนี้ ยืนที่บนแผ่นหลังนะครับเพราะแผ่นหลังนะครับมีกล้ามเนื้อนะครับที่เยอะนะครับและมีความแข็งแรงนะครับมากกว่า ส่วนสันหลังนั่นเอง มาต่อนะครับตัวอย่างที่สามก็เป็นการต่อตัวประเภทสามคนนะครับ นักเรียนเห็นภาพไหมครับ เพิ่มจากสองคนนะครับเป็นสามคน ทีนี้ จากสามคนนะครับก็คือมีสองคนที่เป็นฐานนั่นเองคนที่หนึ่งและคนที่สอง คนที่สาม ก็ไปยืนนะครับอยู่บนหลังนะครับระหว่างคนที่หนึ่ง กับคนที่สองนั่นเอง เห็นภาพไหมลูก เห็นนะครับ ทีนี้คนที่สาม คนที่เป็นยอด จากคน คนที่สองนะครับประเภทการต่อตัวสองคน จากการที่เราไปยืนกลางแขนทีนี้ไม่ต้องยืนกลางแขนนะครับ ให้ไป ยืนนะครับแล้วมือเท้านะครับ มือทั้งสองข้างมือซ้ายมือขวานะครับเท้า คนที่หนึ่งนะครับและคนที่สองนั่นเองตามลักษณะตัวอย่างภาพนะครับ มาดูการต่อตัวประเภทสามคนกัน เราก็รู้ไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูก็จะพูดใหม่นะครับ คนที่หนึ่งและคนที่สองเป็นฐานนะครับหันหน้าเข้าหากัน หันหน้าไปทางเดียวกันไม่ใช่หันหน้าเข้าหากันคุกเข่าวางมือทั้งสองข้างนะครับบนพื้น ให้กว้างกว่าระยะของหัวไหล่นะครับที่ให้กว้างกว่าระยะของหัวไหล่เล็กน้อยนะครับเพื่อ สร้าง ฐานนะครับฐานให้มันสมดุลนะครับถ้าเราเอาแคบเกินไปนะครับแคบเกินไปเราอาจจะเอนนะครับหรืออาจจะล้มได้นะครับเพราะฉะนั้นเราควรวางระยะนะครับให้พอเหมาะนะครับกับหัวไหล่นะครับให้เล็กน้อยนะครับ คนที่สาม มาถึงคนที่สามคนที่หนึ่งคนที่สองเป็นฐานแล้วใช่ไหมครับคนที่สามก็เป็นยอด ก้าวเท้านะครับขึ้นไปเหยียบนะครับบนสะโพกนะครับห้ามไปเหยียบ บนสันหลังนะครับที่คุณครูพูด เราไปนั่งคุกเข่านะครับโดยใช้เข่าซ้ายเข่าขวานะครับ ไปไว้คนที่หนึ่งกับคนที่สอง และ วางมือนะครับไว้บนแผ่นหลังของคนที่หนึ่งคนที่สองกันแล้วเงยหน้าขึ้น ในแนวตรงนะครับไปในทิศทางเดียวกัน ทั้งคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพใหญ่กัน ในภาพใหญ่เห็นไหมครับ การต่อตัวประเภทสามคนอันนี้จะชัด คนที่หนึ่งคนที่สองเป็นฐานมือ เท้ากับพื้นไว้ นั่งคุกเข่า การนั่งคุกเข่าก็คือนั่งคุกเข่าทั้งสามคนเลยคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเลยรวมทั้งเนี่ยคนที่เป็นยอดด้วยนะครับ ทำในลักษณะแบบนี้เลย ในการต่อตัวประเภทสามคนก็เป็นการต่อตัวที่ง่ายๆนะครับไม่อันตรายมาก แต่ถ้า เป็นในรูปแบบของการยืนอย่างเช่น ที่เราไปดูสิงโตนะครับที่ก็เป็นการต่อตัวยืนบนหัวไหล่อันนี้ก็ จะเป็นในเรื่องของการทรงตัวและ การถ่ายเทน้ำหนักนะครับที่มากกว่า การ นั่งคุกเข่านะครับอันนั้น อันนั้นก็จะยากนะครับยากกว่า ซึ่งต้องใช้ความชำนาญนะครับที่เยอะด้วย เดี๋ยวเราไปดู การต่อตัวอีกประเภทหนึ่ง การต่อตัวประเภทสี่คน สี่คน เห็นไหม สี่คนทีนี้เหมือนเดิมเลยคนที่สาม ตามตัวอย่างภาพคนที่สามคนที่สามตัดภาพคนที่สามคนที่สามสามยืนแบบสามคนการต่อตัวแบบยืนแบบสามคน จะยืนแบบนี้ใช่ไหม คนที่สี่ก็เพิ่มมาเป็นยอดแล้วยืนกลางแขน นั่นเอง ง่ายๆนะครับ จะเริ่ม เห็นจะเห็นได้ว่ามันจะเริ่มสูงขึ้น และจะเริ่ม ยากขึ้นนั่นเอง มาดู วิธีปฏิบัติ หนึ่ง หนึ่งและสองนะครับคนที่หนึ่งและสองเป็นฐานเหมือนเดิมเลยหันหน้าไปทางเดียวกันคุกเข่านะครับวางมือทั้งสองข้าง ที่พื้น กว้างกว่าระยะของหัวไหล่เล็กน้อยเหมือนเดิมนะครับคนที่สามก็ขึ้นไป เหยียบเหมือนเดิมเลยเหยียบ บนที่สะโพกนะครับ สะโพก ข้างหลัง คนที่หนึ่งและคนที่สองนะครับแล้วมือเท้าไว้ที่แผ่นหลังคนที่หนึ่งและคนที่สองเหมือนกันทำท่าคุกเข่านะครับเหมือนคนที่หนึ่งคนที่สองนะครับเพื่อจะเป็นฐานนะครับให้คนที่สี่ ขึ้นไปเหยียบ ขึ้นไปยืนทรงตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหน้าหนึ่งคนที่สี่นะครับคนที่สี่ทีนี้ก็คุณครูก็จะพูดไม่เยอะคนที่สี่ก็แค่ไปยืนเป็นยอดนะครับยืนเป็นยอด อยู่บนคนที่หนึ่งคนที่สองและคนที่สามนั่นเอง โดยการก้าวเท้าใดเท้าหนึ่งก็ได้ขึ้นไปเหยียบ บนที่หลังสะโพกนะครับ อย่าไปเหยียบที่สันหลัง ค่อยๆเหยียบนะครับ ในการเหยียบค่อยๆเหยียบค่อยๆปีนขึ้นไปนะครับเพื่อที่ ฐานนะครับ จะไม่ล้มนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็ ขึ้นไปเหยียบบนกระดูกนะสะบักนะครับตรงมันจะอยู่ตรงส่วนก้นนะครับเขาเรียกสะบัก ขึ้นไปเหยียบแล้วก็ไปยืนกลางแขน ยืนทรงตัวนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพใหญ่ อ่าอันนี้ก็เป็นภาพ การต่อตัวประเภทสี่คนเห็นไหม คนที่หนึ่ง สอง สามเป็นฐาน อ่าเพื่อสร้างความมั่นคง ให้คนที่สี่ขึ้นไปยืน อ่าคนที่สี่ ไปเหยียบตรงที่สะบักก้น แล้วไปยืนกลางแขนนั่นเอง อันนี้นะครับก็เป็นการฝึกการยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานและฝึกความแข็งแรงนะครับของร่างกายอีกด้วย และฝึกการทรงตัวนะครับในเรื่องความสมดุล เดี๋ยวเราไปดูสุดท้าย การต่อตัวแบบประเภทห้าคนกัน การต่อตัวประเภทห้าคน เห็นไหมครับภาพ ภาพ ทีนี้จะเปลี่ยนท่าละ โดยการ มีคนที่ห้าเพิ่มเข้ามาเห็นไหมครับคนที่หนึ่ง คนที่สอง จาก ท่าการต่อตัวสี่คนใช่ไหมครับจะเห็นได้ว่าหันหน้า ไปในทิศทางเดียวกันแต่ทีนี้ฐานคนที่หนึ่งคนที่สองหันหน้าเข้าหากัน คนที่สามคนที่สี่นะครับก็หันก้น ชนกันนั่นเองเพื่อที่จะเป็นฐานให้คนที่ห้าขึ้นไปยืนนะครับ ไปยืนกลางแขน มาดูที่วิธีปฏิบัติ หนึ่งและสองเป็นฐานนะครับคุกเข่าวางมือทั้งสองข้างไว้บนพื้นนะครับกว้างกว่าระยะของหัวไหล่เล็กน้อยหันหน้าเข้าหากัน ห่างกันประมาณ สองก้าว โดยการใช้ขานะครับเก้า สอง เก้านั่นเอง คนที่สาม สี่นะครับเป็นฐานชั้นที่สอง โดยการยืนนะครับยืนยืนก้มตัวเล็กน้อย เป็นฐานชั้นที่สองยืนอยู่ระหว่างคนที่หนึ่งคนที่สองนะครับโดยคนที่สามนะครับหันหน้า ก้มตัวนะครับวางมือนะครับ ไว้บนหัวไหล่นะครับ แล้วกับคนที่หนึ่งกับคนที่สองนั่นเองคนที่สามคนที่สี่นะครับ เอามือวางที่หัวไหล่นะครับตามภาพ จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ วางไว้ เอาวางไว้นะครับแล้วก้มลงเล็กน้อยนะครับ จากนั้น เดี๋ยวเราไปดูคนที่ห้ากัน คนที่ห้านะครับก็ขึ้นไปยืนเป็นยอดนั่นเองโดยการที่ ให้คนที่ห้าก้าวขึ้นไปเหยียบนะครับที่แผ่นหลังนะครับ คนที่สาม สี่นะครับย่อเข่าเล็กน้อย เพื่อลด ฐานนะครับให้ต่ำลงครับเพื่อที่คนที่ห้าจะได้ ขึ้นไปเหยียบได้ง่ายๆจากนั้นนะครับให้คนที่ห้าก้าวขึ้นไปเหยียบนะครับให้เท้าขวา เท้าขวาหรือเท้าซ้ายก็ได้นะครับตามที่เราถนัดนะครับไปยืนอยู่บน ก้าวนะครับก้าวไปยืนอยู่บนแผ่นหลังนะครับของคนที่สาม แล้วเท้าซ้ายก็อยู่บนแผ่นหลังคนที่สี่ขึ้นไปยืนทรงตัวนะครับแล้วกางแขนทั้งสองข้างนั่นเอง อ่ะอันนี้ ก็เป็นการ การต่อตัวนะครับแบบห้าคน เดี๋ยวเราไปดูภาพ เห็นภาพไหมครับ ภาพอย่างนี้ก็เป็นการ ต่อตัวประเภทห้าคน แต่ถ้าเป็นการต่อตัวแบบประเภทหนึ่งต่อหนึ่ง แบบสิงโตนะครับ อันนี้ก็จะใช้ทักษะสูง สูงเลยในเรื่องการทรงตัว ทีนี้ เราต้องฝึกในเรื่องของตรงนี้ก่อน เราถึงจะไปในเรื่องของ การ ทรงตัวเดี่ยวต่อเดี่ยว ต่อตัวหนึ่งคนสองคนสามคนยันถึงสิบคน อันนี้นะครับแต่สำหรับเด็กนะครับเอาแค่นี้พอครับไม่ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะอันนั้นมีความเสี่ยงสูงนะครับและ เกิดอันตรายอีกด้วยนั่นเอง ส่วนในเรื่องการยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนะครับ เดี๋ยว คุณครูนะครับ ก็ จะมี ภารกิจ วันนี้ให้เด็กๆได้ทำโดยการ เดี๋ยวเราไปดู เราไปดูอีกหน้าหนึ่งดีกว่า อ่าแล้วก่อนที่เราจะไปดูภารกิจ เรามาดูในเรื่องของ ความปลอดภัยก่อนนะครับขณะยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนั่นเอง ก็คือ ในการที่เราจะ ทำการยืดหยุ่นขั้นพื้นฐาน เราต้องตรวจอุปกรณ์นะครับในการฝึก ในสภาพที่ดีและปลอดภัยนะครับ แต่ละครั้ง เราดูที่พื้น พื้น พื้นยางหรือพื้นเบาะมันมีเข็มมี ไม้เสียบลูกชิ้นไหมมีอะไรไหมนะครับเราต้อง ตรวจ อุปกรณ์นะครับทุกครั้งนะครับ บางทีเราอาจไม่รู้นะครับพับออกมาปุ๊บ เจอตะขาบ เจอแมงป่องนะครับเจองูเจอมด เราต้องควรตรวจนะครับตรวจสภาพทุกครั้งนะครับและควรทำความสะอาดด้วยนะครับ ทำความสะอาดก่อนนะครับเพราะมันจะมีฝุ่นมีอะไรนะครับทุกครั้ง อ่าแล้วก่อนที่ เรานั้นนะครับจะฝึก การยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานในแต่ละครั้งเลยสำคัญมากอันนี้เป็นในเรื่องของความปลอดภัย จริงๆล้วนๆเลยนะครับก็คือในเรื่อง การอบอุ่นร่างกาย หรือที่เขาเรียกกัน warm up ก่อนที่เราจะทำกิจกรรม ในเรื่อง การฝึกการยืดหยุ่นเราต้องอบอุ่นร่างกายเพื่อให้กล้ามเนื้อ เกิด การกระตุ้น เพื่อที่ เรานั้นนะครับจะได้ ฝึก การออกกำลังกายนะครับในเรื่องการยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานเพื่อให้กล้ามเนื้อกระตุ้นตัวเองนะครับ เพื่อในเรื่องของความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนั่นเอง สามนะครับ ก่อนที่เรา จะเข้าสู่โหมดการยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานเราต้องสังเกตก่อนในเรื่องการสาธิต ที่ถูกต้องนะครับว่า ทำยังไงวิธีที่ถูกต้อง มีความเสี่ยงน้อยแค่ไหน อันนี้นะครับเราต้องสังเกตก่อนนะครับมันก็จะอยู่ในเรื่องความปลอดภัยกัน วิธีที่ถูกต้องในการ ขึ้นไปยืนไปไปเหยียบบนหลังเพื่อน หลังจากนั้นขึ้นไปยืนทรงตัวนะครับ เป็นอย่างไรนั่นเอง สี่ ฝึกปฏิบัตินะครับด้วยความระมัดระวังนั่นเอง ในการขึ้นไปเหยียบหรือไปยืนทรงตัวแต่ละครั้งนะครับก็ อย่าไปแกล้งกัน นี่สำคัญมากเลย คนที่เป็นฐานนะครับอย่าไปแกล้งข้างบนนะครับเพราะคนข้างบนอาจจะตก พัดลงมานะครับแขนขาหักได้นั่นเอง การฝึกปฏิบัติเราต้องควรระมัดระวังเป็นอย่างมากเลย ในเรื่องนี้นะครับอย่างเช่นเราม้วนหน้าไปนะครับ ม้วนหน้าหรือขึ้นไปยืนนะครับ เราต้องในเรื่องของการม้วนนะครับ ต้องดูด้วย เราเก็บคอไหม มือ แนบกับพื้นไหม ระยะห่างเป็นอย่างไร อันนี้นะครับเราต้องดูด้วยนะครับเพราะอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ต่อไป เสร็จแล้วก็ ปฏิบัติแล้ว เราก็มาประเมินผล การปฏิบัติกัน ว่าเราทำได้ดีแค่ไหนหรือต้องควรปรับปรุง ยังไง อันนี้นะครับในเรื่องการประเมินการปฏิบัติ ต่อไปนะครับความปลอดภัยในขณะที่ฝึกการยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนะครับ ก็ เสร็จแล้วประเมินเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องอปรับปรุง แก้ไขส่วนที่บกพร่องนั่นเอง โดยการระหว่างอย่างเช่นไปยืนข้างบนแล้วทรงตัวได้ไหมเพราะอะไร เราถึงยืนทรงตัวไม่ได้ ฐานใช่ไหมฐานไม่แข็งแรงเราเลยยืนทรงตัวไม่ได้อ่านี้นะครับเราต้องดู ในเรื่อง ข้อบกพร่องนะครับและเราก็ควรเอามาปรับปรุง แก้ไขใหม่ ในเรื่องความปลอดภัยนะครับ อ่ะสุดท้าย เมื่อเรา ทำการปฏิบัตินะครับหรือ ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานเสร็จแล้วเราก็ควรที่เก็บอุปกรณ์นะครับเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วย เพราะฉะนั้น ก็อยู่ในเรื่องความปลอดภัยเหมือนกัน บางทีเราเรียนเสร็จอะไรเสร็จเราไม่เก็บเลยเราปล่อยวางไปเลยคนอื่นมาเล่นต่อ ใช่ไหมครับมาเล่นต่อหรือเดินวิ่งมาปุ๊บสะดุดเกิด บาดเจ็บขึ้นมาอีกอันนี้ก็มีส่วนนะครับในเรื่องการเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ แล้วเราไปดูที่ ภารกิจในวันนี้ โอเคไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่ะมาดูที่กิจกรรมในวันนี้นะครับกิจกรรม homework ก็เป็น กิจกรรมที่ เป็นการออกกำลังกายนะครับอีกอย่างหนึ่งด้วยเป็นการ เสริมความรู้นะครับและทักษะให้กับเด็กนักเรียนนะครับในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับเราไม่สามารถรวมตัวกันได้นะครับคุณครูก็มีภารกิจนะครับในการ ทำในเรื่องของ การยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนะครับ นอกจากนี้เรา รวมตัวกันไม่ได้เราไม่มี คนนะครับ เราก็ใช้อุปกรณ์ ต่างๆอย่างเช่น พวกเก้าอี้โต๊ะ หรืออุปกรณ์ที่เป็น ลูกฟุตบอลอย่างเงี้ยครับ ขึ้นไปยืนทรงตัวได้ใช่ไหมครับเราไม่จำเป็นนะครับจะต้องไปยืนอยู่บนหลังคนอย่างเดียว เราสามารถไปยืนอยู่บน ไปยืนบนไปยืนทรงตัวนะครับบนอุปกรณ์ต่างๆได้ อย่างเช่น กีฬาที่เราเห็นกันบ่อยๆในเรื่องกีฬาท้าทายก็อย่างเช่นไปยืนทรงตัวบนลวดสลิงใช่ไหมครับ ไปยืนอยู่ เอา รถจักรยานไปปั่นบนลวดสลิงอย่างนี้ อย่างนี้เขาเรียกกีฬาอะไรกีฬาผาดโผนใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นการยืดหยุ่นอีกอย่างหนึ่งด้วย เป็นการเอาไปเอานำมาประยุกต์กันนะครับ ก็คือให้เด็กๆนะครับ เอาอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ขึ้นมา แล้วก็ ขึ้นไปยืนทรงตัวแล้วถ่ายรูปตนเอง ส่งมาให้คุณครูพร้อมยืนกางแขนด้วยนะครับยืนกางแขนทรงตัวด้วย ส่งลงไลน์ ในกลุ่มของคุณครูนะครับคุณครูก็ทิ้ง คิว อาร์ Code ให้กับเด็กๆไว้ มีคะแนนให้นะครับคะแนนความตั้งใจอย่าลืมเลยที่สำคัญ ใส่ชื่อ ชั้น และเลขที่มาด้วยนะครับเพื่อการตรวจนะครับที่เร็ว และไม่ผิดพลาดนะครับเพราะคุณครูไม่รู้จักเด็กเลยสักคนหนึ่งไม่รู้ว่าเราชื่ออะไรนะครับ อย่าลืมใส่ชื่อนะครับชั้นเลขที่มาด้วย คุณครูจะได้ให้คะแนนเราได้ง่ายๆนะครับกิจกรรมในวันนี้ มาตั้งชื่อกันก่อน กิจกรรมอะไรดี เอาชื่อเรื่องกิจกรรม homework ยืนทรงตัวท้าโควิดด้วยกัน โอเคไหมครับ เด็กๆก็ อย่าลืม ส่งมาให้คุณครูนะครับคุณครูก็มีคะแนนนะครับความตั้งใจนะครับถือว่าเป็นการบ้านด้วยแล้วกัน ที่คุณครูให้ภารกิจเราไปในวันนี้นะครับ เป็นการออกอีกทั้งก็ยังได้ในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยใช่ไหมครับ ทั้งก็ยังได้คะแนนด้วย ฝึกไปในตัวนะครับในเรื่อง การทรงตัวนะครับแต่ถ้าใครโอ้บางคนนะครับอยากเหนือชั้นเลยไปยืนบนมีดอย่างเงี้ยครับไม่ได้นะครับไม่สมควรนะครับเราต้องดูในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับว่าเรายืนได้ไหมนะครับไม่ใช่ไปยืนบนมีดนะครับ บนขวดแก้วอย่างนี้นะครับ ไม่นะครับคุณครูไม่ไม่ให้นะครับไม่ให้ไปยืนนะครับอันตรายนะครับ วันนี้นะครับ ก็ หมดชั่วโมงแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ส่วนวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ